สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับเกม HyperdimensionNeptuniaReBirth 2 นะครับ อันนี้ตอนที่ 24 แล้วเนาะ
僕も一緒に連れてってほしいな。
ครั้งที่แล้วเนี่ย เหมือนเรามาตรงนี้ใช่ไหม อาตาลิมาร์ชใช่ไหมอ่านว่ามาร์ชเนาะ
待ちきれないよ。
สู้กับอีตัวที่ลิ้นยาวๆนั่นน่าเกลียดมากเลยคุณผู้ชมเนาะ
早く決めてよ。
นึกแล้วขยะแขยงขนลุกขนพองนะ
いろんなところがあるですね。
แต่ว่าเราก็ชนะมาได้แล้วนะคุณผู้ชม ช่วยรอมจังแรมจังจากการถูกล้างสมองนะคุณผู้ชม
どこに行くのかな。
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะเข้ามาที่เมือง
ゆっくり選べばいいの。
โลวี่เนาะมาบอกมีนัสหน่อยสิว่าเราช่วยสองคนนั้นได้แล้วนะ
よかった。無事に帰ってきて。
พวกเธอปลอดภัยสินะ ขอบคุณสวรรค์ ขอโทษด้วยนะคะ
ごめんなさい。いろいろあったけど、とりあえずルビーの問題も一段落ね。
ทุกสิ่งทุกอย่างก็จบลงด้วยดีแล้วนะ งานของพวกเราก็เสร็จแล้วล่ะ
はい。本当に、何とお礼を言っていいのか。
ใช่แล้วนะ ฉันเนี่ยไม่รู้จะขอบคุณพวกเธอได้ยังไงกันดีเลยล่ะ
気にしないでください。それより、
ไม่เป็นไรหรอกนะคะ
最初にした約束のことなんですけど。
แต่ว่าเกี่ยวกับข้อตกลงที่พวกเราตกลงกันน่ะ
これで、ロムちゃんとラムちゃんに
คุณน่ะจะยอมให้รอมจังแล้วก็แรมจังน่ะมากับพวกเราจะได้ไหมคะ
一緒に来てもらってもいいんですよね。
その件ですが、やはり私は心配です。
เกี่ยวกับเรื่องนั้นนะ
この子たちは
ฉันก็ยังลังเลอยู่เลยนะ
まだ幼すぎる。
พวกเขาอ่ะยังค่อนข้างเด็กกันอยู่เลย
今回の件も逆に皆さんに迷惑をかけてしまいましたし。
แล้วก็นะ พวกเขาก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะ ว่าพวกเขาอ่ะยังเป็นแค่เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆเท่านั้นเอง
ううん、しょうがないでしょ。シェアを取られて弱ってたんだから。
เฮ้อ มันไม่ใช่ความผิดของพวกเราซะหน่อยนะ ก็ไอ้พวกคนชั่วพวกนั้นน่ะ มันเอาแชร์ของพวกเราไปหมดเลยนี่นา
それに私たち、もう決めたんだから。ね、ロムちゃん。
อีกอย่างหนึ่งนะ มันก็ควรจะเป็นตัวเลือกของหนูแล้วก็ลอมจังนี่นา ใช่ไหมล่ะ
うん。
ใช่
決めたって何を？
เธอเลือกเองได้อย่างนั้นเหรอ ฮะ
私たちの手であの変態を倒すのよ。
พวกเราเนี่ยอยากจะทำให้มั่นใจเลยนะ ว่าจะต้องอัดไอ้เจ้าโรคจิตนั่น ด้วยมือของพวกเราเองเลย
ロムちゃんを洗脳した上、体中をペロペロされて、
ไอ้เจ้านั่นน่ะ มันบังอาจมาเลียลอมจังนะ
絶対許さないんだから。
แล้วก็มาเลียพวกฉันเหมือนกับเป็นหมาเลยอย่างนั้นล่ะ พวกเราเนี่ยจะไม่ยอมยกโทษให้อีกเด็ดขาดเลย
ペロペロ？
เลียเธออย่างนั้นเหรอ
あまり気にしないであげて。
ได้โปรดอย่าถามเลยนะคะ
それに、またネプギアちゃんに助けてもらった。
เนปเกียร์จังน่ะ
今度は
ช่วยพวกเราอีกครั้งหนึ่งแล้วล่ะนะ
私たちが助けたい。
เพราะฉะนั้นหนูอ่ะก็อยากช่วยพี่เหมือนกันนะ ครั้งนี้น่ะ
ロムちゃん。
รอมจัง
まあ、そういう気持ちも、ほんのちょこっとだけあるわね。
เออ
ほんのちょこっとだけ。
บางทีนะ ฉันก็ช่วยเธอหน่อยก็ได้นะ แต่ว่าช่วยแค่นิดเดียวพอนะ
あなたたち。
そう。
ฉันเข้าใจแล้วล่ะ ถ้าอย่างนั้นเธอทั้งสองคนน่ะก็ตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วสินะ
自分たちでちゃんと決めたのね。
ใช่
うん。
เออ
それならもう止めることはできませんね。ネプギアさん、この子たちのこと
ถ้าอย่างนั้น ฉันก็คงจะไม่ห้ามเธอสองคนแล้วล่ะนะ
よろしくお願いします。
ก็ได้โปรดดูแลพวกเขาแทนฉันด้วยก็แล้วกันนะ เนปเกียร์
はい、こちらこそ。いろいろお願いすることになると思うんですけど。
โอเค ได้ค่ะ เนี่ย พวกเขาจะต้องช่วยเหลือได้อย่างมากเลยนะคะเนี่ย ฉันมั่นใจ
何でも頼みなさいよ。私たち二人にできないことなんてないんだから。
พวกเราเนี่ยทำได้ยิ่งมากกว่าช่วยอีกนะ
ね、ロムちゃん。
จริงไหมล่ะ ปล่อยให้เรื่องที่มันเกี่ยวกับเวทมนต์เนี่ยให้เป็นหน้าที่ของพวกเราเองเลยนะ จริงไหม ลอมจัง
頑張る。
ฉันน่ะจะทำให้ดีที่สุดเลย อ่ะคุณผู้ชมได้ลอมจังมาแล้วนะ ได้รามาโอ้ยคุณผู้ชมแบบนี้แปลว่า น่าจะควบคุมแยกนะ รอมจังกับแรมจังเนาะคุณผู้ชม ลอมเลินฮะ ลอมเรียนรู้ ลอม and แรม อ่ะแล้วแรมก็เรียนรู้ รอม and แรมนะคุณผู้ชม อาจจะเป็นท่านะคุณผู้ชมเนาะ อะไรนะอ๋อมีการโจมตีคู่ การโจมตีเชื่อมโยงกันเหรอคุณผู้ชมเนาะ เป็น coupling skill นะคุณผู้ชม อุ๊ยตายแล้วคุณผู้ชม สงสัยสองคนนี้จะต้อง ควรจะจับคู่หน้าหลังกันแน่ๆเลยเนาะ อ่ะ โอเค สองคนนี้ควรจะเหมาะเป็น lilly rank กันนะ ว่างั้นเถอะนะ อ่ะ ไปดีกว่าคุณผู้ชมนะ
イースンさんからだ。
อ่ะ
もしもし、
ฮิสโทโทรมาหาหนูด้วยล่ะ
イースンさん？
สวัสดีค่ะ เนปเกียร์กำลังพูดอยู่
聞いてください。ロムちゃんとラムちゃんが一緒に来てくれることになったんですよ。
อ๋อฟังนี่นะ ฮิสโต รอมจัง แล้วก็ลำจังน่ะ ตัดสินใจที่จะมาช่วยเหลือพวกเราด้วยล่ะนะ
それは素晴らしいね。まさかあの双子が素直に協力してくれるなんて。
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับเนี่ย ผมนึกไม่ออกเลยนะเนี่ย ว่าจะทำยังไงถึงเด็กพวกนั้นน่ะ ถึงจะยอมมาช่วยเหลือคุณแบบนี้น่ะ คุณผู้ชมอันนี้เป็นชื่อใคร ชื่อเคสิ ตอนแรกอ่านว่าใครนะ แต่เหมือนมีคุณผู้ชมบอกว่าชื่อเคใช่ไหมคุณผู้ชมเนาะ ก็ถือว่าที่ผ่านมาเรื่องผิดก็แล้วกันนะ คุณผู้ชมต่อไปนี้จะเรียกว่าเคแล้วนะ
その声、K さんですか？
เดี๋ยวนะ แต่ว่าเบอร์โทรศัพท์มันบอกว่า เอ๊ะ นี่เคอย่างนั้นเหรอ
ご名答。覚えていてくれて嬉しいよ。
ถูกต้องแล้วล่ะนะ ก็เนี่ยทำให้ผมยิ้มกว้างออกมาเลยนะเนี่ย พอรู้ว่าคุณน่ะจำเสียงผมได้ คุณผู้ชมจริงๆอ่ะ เคเป็นผู้หญิงนะ แต่ว่าขอภาพเป็นผู้ชายแล้วกันนะ <laughs> ชอบรู้เสียงมันดูฟังเสียงเป็นผู้ชายนิดๆอ่ะ
どうして K さんがイースンさんからの連絡かと思って、
แต่ว่านะเดี๋ยวก่อนแล้วทำไมคุณน่ะถึงโทรมาโดยใช้โทรศัพท์ของฮิสตี้ล่ะ
あれ？
เกิดอะไรขึ้นน่ะ ฉันสับสนไปหมดแล้วนะ
もろもろの事情があってね。
先日からプラネテューヌにお邪魔させてもらってるんだよ。
ผมน่ะมีประชุมบางอย่างที่จะต้องเข้าร่วมน่ะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยอยู่ที่บาซิลิคอมในแพลเนปจูนน่ะ
まあ、今は僕のことは置いといて、ユニのことで至急あなた方に知らせたいことがあってね。
เอาละนะ ก็พอเกี่ยวกับเรื่องผมก็แล้วกันนะ เนี่ยมีเรื่องสำคัญเกี่ยวกับยูนิจังที่ผมอ่ะคงจะต้องพึ่งพาคุณหน่อยแล้วล่ะ
ユニちゃんがどうかしたんですか？
เกิดอะไรขึ้นกับเธออย่างนั้นหรอ
結論から言うと、行方不明にな。
ก็เธออ่ะหายตัวไป
僕がいない間、ラステーションの留守を任せていたんだけど、何かの事件に
ผมอ่ะก็ขอให้เธอดูแลประเทศระหว่างที่ผมไม่อยู่นะ
巻き込まれたらしい。
แต่ว่ามันดูเหมือนว่าเธอเนี่ยจะไปเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์อะไรบางอย่างด้วย
そんな、ユニちゃんは大丈夫なんですか？
ฟังดูซีเรียสจังเลยนะ แล้วคุณรู้หรือเปล่าว่ายูนิจังน่ะโอเคไหม
わからない。あの子のことだから、万が一ということはないと思うけどね。
โชคไม่ดีเลยนะ ผมไม่รู้เลยล่ะ แต่ว่าผมก็มั่นใจได้อยู่อย่างหนึ่งนะ ว่าเธอน่ะน่าจะไม่ได้รับอันตรายล่ะ
僕は今、ここを離れることができない。それであなた方に代わりに
ผมน่ะยังไม่สามารถที่จะละทิ้งหน้าที่ในตอนนี้ที่นี่ได้
安否を確かめてきてもらおうかと思ったんだけど。
เพราะฉะนั้นผมก็เลยโทรมาแล้วก็จะขอความช่วยเหลือของคุณ เพื่อที่จะช่วยดูหน่อยสิว่ายูนิจังน่ะอยู่ที่ไหน
わかりました。すぐラステーションに向かいます。
โอเค เดี๋ยวพวกเราอ่ะจะรีบไปที่ลาสเตชันเลยนะ
というわけです。急いでユニちゃんを助けに行きましょう。
เอาละนะ ตอนนี้ก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วนะ ทุกคน พวกเราเนี่ยต้องรีบไปหายูนิจังกันแล้วนะ
まあいいんだけどさ、決める前に一言くらい相談しなさいよ。
โอเค ได้ แต่ว่าฉันว่าฉันก็เคยเตือนเธออะไรบางอย่างแล้วนะ ว่าอย่าเพิ่งรีบตกลงที่จะช่วยเหลือใครอะไรบางอย่างแบบนั้นกับทุกคนน่ะ
え？あ、ごめんなさい。つい勢いで。
อะอ๋อ จริงด้วย พี่เคยเตือนจริงๆด้วยแหละนะ หนูอะมัวแต่ฟังเพลินไปหน่อยแล้วก็เผลอตกลงตามไปอีกแล้วล่ะ เฮ้อ
ギアちゃんのお人よしにも磨きがかかってきたですね。
เกียร์จังเนี่ยเริ่มทำตัวเหมือนเน็บๆเข้าไปทุกทีเลยนะจ๊ะ
うん、とにかく早く行きましょう。
เออ
ユニちゃんが
รีบไปกันดีกว่านะ รีบตามหายูนิจังกันดีกว่านะ
心配です。
ไม่ควรจะเสียเวลากันอีกแล้วล่ะ คุณผู้ชมยูนิจังหายไปไหนนะคุณผู้ชม แอบไปเที่ยวไหนหรือเปล่านะคุณผู้ชมเราขอมาดูอันนี้นิดนึงนะ ได้ plan ไหมไม่ได้นะฮะคุณผู้ชมอุ๊ยคุณผู้ชมลีนบ็อกอะทำไมถึงมีทั้งลีนบ็อกและลาสเตชันและโลวี่ด้วยเหรอคุณผู้ชมเนาะ คุณผู้ชมโลวี่ก่อนแล้วกันนะเป้าหมายคือลาสเตชันมันอาจจะเป็น side quest อาจจะเป็นเพิ่ม lilly rank อะไรพวกนั้นใช่ไหม โอ้รอมขอดูรอมก่อนเผื่อเพิ่ม lilly rank ของรอมใช่ไหม แย่ลิ้นลื่นๆนั่นน่ะ อี คุณผู้ชมยังขยะแขยงตอนที่แล้วอยู่เลยอี ไม่มีเสียงอีกแล้วอ่ะคุณผู้ชม เนปเกียร์ฉันขอคุยด้วยหน่อยจะได้ไหม ฉันน่ะนึกถึงเรื่องที่ฝาแฝดนั้นน่ะอ้างถึงอะไรบางอย่างที่ฉันน่ะไม่สามารถที่จะปล่อยผ่านไปได้เลย อะไรบางอย่างอย่างนั้นเหรอคะอะไรเหรอ ฉันว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกับการถูกเลียหรืออะไรแบบนั้นน่ะ อ๋อเรื่องนั้นเหรอ ฉันน่ะไม่สามารถปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปได้จริงๆนะได้โปรดเถอะบอกฉันหน่อยสิว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็ถ้าเกิดคุณยืนยันที่จะรู้นะ โดนเลียทั้งตัวเลยเหรอ ลิ้นยาว6 ฟุตเลยอย่างนั้นเหรอเนี่ยทำไมถึงลามกได้ขนาดนั้นนะ พวกเขาทั้งคู่น่ะรู้สึกแย่มากเลยนะคะกับเหตุการณ์ที่มันน่าสยดสยองขนาดนั้นน่ะแล้วก็ใช่นะสิการกระทำที่ต่ำช้าขนาดนั้นน่ะไม่สมควรเลยนะที่จะได้รับการยกโทษให้น่ะ อีกอย่างหนึ่งนะถ้าลองมาคิดดูนะฉันไม่เคยคาดคิดเลยนะว่าการแสดงความรักออกมาเนี่ยมันจะสามารถแสดงโดยใช้กริยามารยาทแบบนั้นได้อีกน่ะ เดี๋ยวนะอะไรเหรอคะ โอ้ เปล่าจ้าเปล่าไม่มีอะไรเลยคุณผู้ชมทำไมน่าสงสัยเนาะ <laughs> ทำไมแปลกๆมีนะพวกเรากลับมาบ้านแล้ว พวกเรากลับมาบ้านแล้ว ยินดีต้อนรับกลับมาบ้านนะเด็กๆดูสิพวกเธอทั้งคู่เนี่ยฝุ่นเต็มตัวไปหมดเลย ฮี่ฮี่ฮี่หนูกับลอมจังนะสร้างปราสาทโคลนที่ซิตี้พาร์คด้วยแหละนะมันสูงขนาดนี้เลยด้วย พวกเราสร้างคูรอบปราสาทด้วยละนะ เธอสองคนเนี่ยก็ยังทำอะไรเป็นเด็กๆเหมือนเดิมเลยนะเนี่ยทำไมเธอสองคนถึงไม่ไปอาบน้ำด้วยกันดีล่ะฮะ ได้หนูชอบอาบน้ำ โอ้ยเธอชอบขัดหลังฉันเหมือนกับว่าเธอกำลังล้างจานเลยแล้วก็มันเจ็บมากด้วย วันนี้ไม่ทำแบบนั้นหรอกนะไม่ต้องห่วงนะฉันน่ะจะค่อยๆทำอย่างเบามือเลยนะทำเหมือนกับว่าฉันน่ะจะค่อยๆเลียฟองสบู่บนตัวเธอเลยละจ้า คุณผู้ชมทำไมถึงใช้คำว่าเลียเนี่ยอีมินะ ฉันหวังว่านะนั่นน่ะน่าจะเป็นแค่สำนวนใช่ไหมนะ คุณผู้ชม <laughs> มีนาคงไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหมคุณผู้ชม <laughs> รับไม่ได้นะ lilly rank ระหว่างเนปเกียกับรอมขึ้นกับแรมขึ้น <laughs> หวังว่ามันจะเป็นแค่สำนวนนะคุณผู้ชมนะเลียฟองสบู่อะไรก็ไม่รู้อ่ะน่ากลัวจังเลย อ่ะโหเยอะเลยนะคุณผู้ชมนะอ่ะรีบไปดีกว่านะคุณผู้ชมนะ ไปกันดีกว่าจ้าอีก3คน ของมีนาก็ขี้เกียจอ่านจ้า <laughs> เพราะว่าเราเห็นมีอันนึงนะคุณผู้ชม เป็นอีเวนต์ด้วยนะ last station ไว้ก่อนนะมารีนบ็อกก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมมารีนบ็อก อู้เคฟกับไฟพีบีนะคุณผู้ชมอ่ะลองดูสักหน่อยเคฟทำอะไรจะเคฟ ไฟพีบีกับฉันน่ะเกี่ยวข้องกันยังไงอย่างนั้นน่ะเหรอ แปลกนะฉันน่ะรู้สึกเหมือนกับว่าพวกเราน่ะรู้จักกันมาก่อนยาวนานยิ่งกว่าชีวิตของพวกเราซะอีกนะ รู้จักกันมากนะขนาดนั้นเลยเหรอ ผมไม่มีเสียงกันแล้วนะคุณผู้ชมพวกอีเวนต์น่ะพวกอีเวนต์ที่เพิ่ม lilly rank ไม่มีเสียงเลย คุณโหดร้ายมากเลยนะเคฟ ฉันขอโทษด้วยก็แล้วกันนะฉันแค่พยายามจะทำอะไรตลกๆเท่านั้นเอง คุณสองคนน่ะดูเหมือนจะเป็นเพื่อนสนิทกันเลยนะถึงแม้ว่าคุณสองคนเนี่ยจะดูแตกต่างกันมากเลยก็ตาม หือพวกเราสนิทกันอย่างนั้นเหรอโอ้แหม เธออะรู้สึกไม่สบายใจเวลาอยู่ใกล้ๆกับฉันหรือยังไงกันล่ะ อ่ะไม่ใช่แบบนั้นนะฉันไม่ได้หมายถึงแบบนั้นฉันน่ะให้ความเคารพคุณมากเลยนะแต่ว่าพอไม่ได้ยินว่าพวกเราเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกันเนี่ยก็เลยทำให้ฉันรู้สึกตกใจนะ เคารพอย่างนั้นเหรอฉันน่ะก็เคารพเธอเหมือนกันนะ จริงเหรอ ใช่สิเธอน่ะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีแล้วก็สามารถช่วยวิญญาณที่หลงทางด้วยเพลงของคุณได้อย่างมากมายเลยล่ะแล้วคุณน่ะก็ยังน่ารักกว่าฉันมากเลย นั่นน่ะเป็นเสน่ห์ของคุณที่ฉันขาดแล้วนะฉันน่ะอิจฉามากเลยนะ ไม่หรอกฉันน่ะไม่มีอะไรพิเศษเลยนะตอนนี้ฉันยิ่งตกใจเข้าไปใหญ่เลย คุณน่ะพยายามถ่อมตัวต่อหน้าฉันหรือเปล่าเนี่ยฮะหรือว่าคุณไม่รู้จริงๆว่าบุคลิกลักษณะนิสัยของคุณเนี่ยเป็นแบบนั้น เคฟคุณน่ะมีพรสวรรค์ต่อโลกใบนี้มากกว่าฉันมากเลยนะ เหอ ก็อย่างคุณน่ะมีความมุ่งมั่นมีความแข็งแกร่งมีวุฒิภาวะแล้วก็เท่มากเลยนะคุณน่ะดีกับฉันด้วยถึงแม้ว่าฉันน่ะจะขี้อายมากก็ตาม เนี่ยไม่เป็นความจริงเลยนะฉันน่ะไม่ใช่คนแบบนั้นซะหน่อย อย่าพูดแบบนั้นสิฉันคิดว่านะคุณต่างหากที่ไม่รู้ว่าตัวคุณเองน่ะมีความพิเศษขนาดไหนน่ะ ไม่ใช่เธอต่างหากล่ะที่ไม่รู้น่ะ ไม่นะคุณต่างหากที่ดีกว่าฉันมากเลย อ๋อ ฉันรู้แล้วล่ะนะ เขาสองคนเนี่ยเข้ากันได้เป็นอย่างดีเลยเขาเพราะว่าเขาสองคนเนี่ยตรงข้ามกันเป๊ะเลยล่ะ เอาเหรอ ตรงข้ามกันมากก็เลยเข้ากันได้เป็นอย่างดีว่างั้นเถอะ เอ้าคุณผู้ชม lilly rank ไม่เพิ่มเหรอ เราอุตส่าห์นึกว่า lilly rank จะเพิ่มนะ อุตส่าห์มาเล่น อ่ะไม่เพิ่มก็ไม่เพิ่มนะคุณผู้ชมนะ ไม่เพิ่มแล้วก็เล่นต่อไปเผื่อจะเพิ่มนะคุณผู้ชมนะ เอ้า ทำไมไม่เด้งขึ้นมาล่ะ อีเวนต์ต้องเครื่องมาเสร็จ ขึ้นมาจ้าไฟพีบีจ้า lilly rank ต้องเพิ่มนะจ๊ะไฟพีบี เออ ฉันขอโทษนะที่จะขออะไรแบบนี้น่ะ แต่ว่าสัปดาห์หน้าน่ะ ฉันขอหยุดหน่อยจะได้ไหม ได้สิ พวกเราน่ะ ไม่สามารถจะบังคับคุณได้หรอกนะ แล้วคุณมีแผนอะไรหรือเปล่าล่ะเนี่ย ใช่เลยล่ะ พวกเราเนี่ยจะจัดรายการวิทยุไฮไฟสัปดาห์หน้าล่ะ รายการวิทยุอย่างนั้นเหรอ คุณก็เป็นดีเจเหมือนกันเหรอเนี่ย ฉันก็ว่าแบบนั้นเหมือนกันนะ Hi-Fi Radio เนี่ยก็ดูเหมือนจะค่อนข้างลำบากอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็สามารถออกอากาศได้แค่เฉพาะอินเทอร์เน็ตเท่านั้นเอง ยังไงก็ตามนะ ฟังดูเท่มากเลยล่ะ ฉันน่ะตื่นเต้นมากเลยนะ อยากจะลองฟังดูจังเลย มันก็แอบทำให้ฉันรู้สึกกังวลนิดๆเหมือนกันนะ พอรู้ว่าเพื่อนของฉันเนี่ยจะฟังด้วยล่ะ โห อย่าพูดแบบนั้นสิ แล้วฉันต้องไปที่เว็บไซต์ไหนหรอ เดี๋ยวฉันน่ะจะเขียน URL ลงไปให้เธอก็แล้วกันนะ เนี่ยเป็นรายการแล้วก็วันที่แล้วก็อีเมลที่จะใช้ติดต่อละ ขอบคุณมากเลยนะ ฉันน่ะจะฟังรายการของเธอครั้งถัดไปล่ะ โอเค ฉันต้องไปแล้วล่ะ บ๊ายบาย รายการวิทยุของเธออย่างนั้นเหรอเนี่ย ฉันน่ะจะบอกคนอื่นๆให้ฟังด้วยนะ มันคงจะไม่ดีนะ ถ้าฉันเก็บเอาไว้คนเดียวแบบนี้น่ะ เอาแค่นี้เหรอคุณผู้ชม <laughs> คุณผู้ชมทำไมคุณไม่เพิ่ม lilly rank ให้ล่ะ อุตส่าห์มีฉากให้เยอะขนาดนี้เนาะคุณผู้ชมเนาะ อ่ะไม่เป็นไรนะคุณผู้ชม หมดแล้วนะคุณผู้ชม อ่ะคุณผู้ชมหมดแล้ว เพราะฉะนั้นคลิปนี้ <laughs> พอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมเนาะ
早く決めなさいよ。
แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคุณผู้ชมเนาะ คลิปหน้าเนี่ยเราไป Lastation แล้วต้องไปสืบดูนะคุณผู้ชมเนาะว่ายูนิจังหายไปไหนนะคุณผู้ชมเนาะยูนิจังหายไปไหนก็ไม่รู้เนาะต้องเข้าไปสืบในเมือง
うん、そうね。
Lastation นะคุณผู้ชม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
自分の道は自分で選ぶんだにゅ。